สวัสดีครับ ผมนายวีรวัฒน์ จีรวงศ์ผู้ได้รับการคัดเลือกเป็นคนดีศรีจังหวัดของจังหวัดชุมพร ประเภทบุคคล ประจำปีงบประมาณ พศ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ผมเป็นเจ้าของสวนทวีทรัพย์และเป็นเกษตรกรอยู่ที่เลขที่ ห้าสิบ หมู่ที่ ห้า ตำบลทะเลทรัพย์ อำเภอปะทิว จังหวัดชุมพร เกิดวันที่ เก้า มีนาคม พศ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า ปัจจุบันนี้อายุ เจ็ดสิบสอง ปีครับ การเรียนผมจบปริญญาตรีทางด้านวิทยาศาสตร์บัณฑิต ทางด้านการการเกษตรนะครับจากคณะเกษตรศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่นในปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด สวนทวีทรัพย์ได้ก่อกำเนิดขึ้นในปี สองพันห้าร้อยห้า โดยคุณพ่อทวีจีรวงศ์โดยที่ตั้งอยู่ที่ตำบลทะเลทรัพย์ผมเป็นคนรุ่นที่สองเมื่อจบการศึกษาแล้วก็ได้ทำงานหาประสบการณ์ในหลายๆที่จนในปี สองพันห้าร้อยสามสิบ จึงได้เข้ามารับหน้าที่บริหารสวนทวีทรัพย์ต่อจากคุณพ่อทวีที่ท่านอายุมากแล้วนะครับสวนทวีทรัพย์มีการปลูกพืชเอ่อเป็นพืชผสมผสานมีทุเรียนเป็นหลักและมีผลไม้อื่นๆเช่นกาแฟสมุนไพรและในสมัยคุณพ่อก็จะมีมะพร้าวเป็นจำนวนมากมีพริกไทยและสมุนไพรอื่นๆนะครับในปี สองพันห้าร้อยสามสิบสอง ปรับปรุงในสวนเรื่องของการให้ระบบน้ำแล้วก็ทุเรียนที่คุณพ่อทวีได้ปลูกไว้นะครับเริ่มเป็นสาวในปี สองพันห้าร้อยสามสิบสอง นะครับแล้วก็ผลผลิตในปีนั้นได้รับผลผลิตเป็นอย่างมากและเป็นอย่างดีทีเดียวทำให้ผมมีความลำพองว่าจะต้องก้าวหน้าจะต้องมีการคิดไกลจะต้องทำนู่นทำนี่นะครับแต่ในวันที่ สี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยสามสิบสอง ก็ได้มีเกิดวาตภัยและอุทกภัยก็คือพายุไต้ฝุ่นเกพัดผ่านเข้ามาที่อำเภอปะทิวจังหวัดชุมพรทำให้เลือกสวนไร่นารวมทั้งสวนทวีทรัพย์เนี่ยนะครับได้รับความเสียหายเอ่อเรียกว่าเสียหายราบคาบเลยนะครับสิ่งที่คุณพ่อทำไว้สร้างไว้นะครับก็จะต้องมาเริ่มต้นกันใหม่เริ่มแรกทีเดียวนะครับผมก็หมดกำลังใจเหมือนกันแต่เราต้องสู้ต่อชีวิตเรายังอยู่นะครับผืนแผ่นดินนี้ยังอยู่นะเราจะต้องต่อสู้ต่อไปด้วยความมานะอดทนด้วยความพอเพียงด้วยความ บากบั่นและก็มีความกล้าหาญอดทนที่จะทำหน้าที่ด้วยความสุจริตและก็วินัยอดออม ตลอด สามสิบ ปีที่ผ่านมาจากการทำงานทั้งในสวนของส่วนตัวและออกไปช่วยเหลือสังคมภายนอกนะครับเมื่อสวนได้รับผลผลิตนะครับก็ออกไปช่วยเหลือสังคมโดยในเรื่องของท้องถิ่นก็ รวมตัวกันกับเกษตรกรเพื่อทำกลุ่มปรับปรุงคุณภาพไม้ผลรวมตัวกันตั้งวิสาหกิจชุมชนปาล์มน้ำมันเพื่อแก้ไขราคาปาล์มน้ำมันและต่อมาก็รวมกันตั้งสมาคมชาวสวนไม้ผลจังหวัดชุมพรโดยรับหน้าที่เป็นอุปนายกและต่อมาในปีถัดในปีต่อๆมาก็ได้รับเลือกเป็นนายกสมาคมชาวสวนไม้ผลจังหวัดชุมพรการทำงานด้วยจิตอาสาเป็นการเป็นวิทยากรบ้างหรือว่าออกไปช่วยเหลือหรือการเป็นผู้นำในการที่รวมตัวกันของเกษตรกรก็ดีการทำงาน ที่เรามุ่งมั่นที่จะช่วยเหลือโดยร่วมมือกับหน่วยราชการและหน่วยของทางสังคมต่างๆก็ดีนะครับทำให้ผมมีโอกาสได้รับการยอมรับและก็ได้รับการคัดเลือกเป็นเกษตรกรดีเด่นแห่งชาติอาชีพทำสวนในประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และได้รับการคัดเลือกเป็นปราชญ์เกษตรของแผ่นดิน สาขาปราชญ์เกษตรดีเด่นประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยได้รับโล่พระราชทานจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ในงานพืชมงคลจรดพระนางคันแรกนาขวัญ และในพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบหก ทางสภามหาวิทยาลัย ขอนแก่นได้อนุมัติปริญญาเกษตรศาสตร์ดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์สาขาเกษตรศาสตร์เชิงระบบเพื่อการพัฒนาที่ยั่งยืนโดยได้รับพระราชทานจากสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สุดท้ายจากการปฏิบัติตัวและตามคุณธรรมห้าประการคือพอเพียงมีวินัยสุจริตจิตอาสาและกตัญญูทำให้ผมต้องการผลงานที่มีคุณภาพ และในการที่จะได้เป็นวิทยากรหรือเป็นตัวอย่างต่างๆในในเรื่องของการประชุมและการถ่ายทอดเป็นแบบอย่างและส่งเสริมการทำงานที่มีคุณภาพคุณธรรมสร้างผลผลิตที่มีคุณภาพ ที่ซื่อตรงต่อผู้บริโภคสร้างสังคมและสิ่งแวดล้อมที่มีคุณภาพต่างๆนี้ทำให้เกิดความยั่งยืนตลอดไปในสังคมของการเกษตร สวัสดีครับ